สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาต้มฝางแดงกันนะคะ พอดีซื้อมาจากตลาดค่ะ วิธีการต้มก็ไม่ยากนะคะ ล้างฝางแดงให้สะอาดนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อสัก 5 ชิ้นนะคะ ถ้าอยากให้หอมใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือชมพูลงไปนิดหน่อยนะคะ ประมาณปลายช้อน ต้มสักครึ่งชั่วโมงค่ะ รอให้มันเดือดแล้วก็นำมาดื่มนะคะ คุณประโยชน์มีมากมายเลยนะคะ ฝางแดง ประโยชน์ของฝางแดงก็ช่วยบำรุงโลหิตนะคะ ช่วยแผลอักเสบในกระเพาะอาหารนะคะ ผู้ชายก็ช่วย ถ้าเป็นเพศชายก็ช่วยบำรุงกำลังอย่างดีเลยค่ะ ลองต้มรับประทานดูนะคะ ตอนนี้ฝางแดงเราก็เดือดแล้วนะคะ น้ำก็จะเป็นสีแดงด้วยนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ แล้วเราดูว่าเป็นสีแดงจริงไหมคะทุกคน พร้อมดื่มนะคะ ฝางแดงร้อน ใส่มะกรูดฝานชิ้นลงไปด้วยนะคะ เพื่อลดเสมหะในลำคอ วันนี้เรารู้สึกว่ามีเสมหะนะคะ ดื่มค่ะ